สวัสดีครับท่านทั้งหลายภาพที่ท่านเห็นนี้ก็คือพื้นฐานของตัวตนของเราทุกคนเราทุกคนนั้นเกิดขึ้นมาจากภาพภาพนี้เรามีหน้าตาที่เหมือนกันท่านที่รักทั้งหลายครับวันที่เราปฏิสนธินั้นเราต้องแข่งกับคนมากมายมหาศาลซึ่งการแข่งขันนั้นมันไม่ใช่ตัวเราเอง มันไม่ใช่ความปรารถนาของเราเองแต่นั่นคือความปรารถนาของธรรมชาติวันนี้ผมก็จะอธิบายถึงสิ่งที่เราเรียกว่าธรรมชาตินั้นว่ามีตัวตนอย่างไรสรรพสัตทั้งหลายต่างรู้ดีว่าชีวิตของมันคืออะไรมันไม่จาเป็นต้องไปโรงเรียนแต่มันรู้ได้โดยอัตโนมัติว่ามันเกิดมาเพื่ออะไร แม้ว่าสัตว์บางชนิดเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่เลยแต่มันก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตข้ามันได้ท่านที่รักทั้งหลายครับมนุษยชาติทั้งมวลน,นั้นไม่เข้าใจถึงรากฐานของชีวิตนี่คือปัญหาที่ทำให้เราถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้แม้ว่าเราจะมีปรัชญามีศาสนามากมายมีวิชาการต่างๆมากมายแต่เราก็ไม่สามารถที่จะตอบปัญหา ว่าชีวิตนี้คืออะไรได้นี่จึงเป็นสาระสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจพื้นฐานที่เหมือนกันแม้ว่าเราจะเกิดมาบนพื้นฐานของกระบวนการมากมายมหาศาลที่สลับซับซ้อนเหนือขนานับก็ตามแต่เราจะต้องเข้าใจว่าความสลับซับซ้อนนั้นมีพื้นฐานที่เรียบง่ายซึ่งวันนี้ทุกคนจะสามารถทิ่จารเข้าใจประเด็นนี้ ตรงกันประเด็นที่เราจะต้องเข้าใจตรงกันก็คือทุกคนนั้นล้วนเกิดมาจากพ่อแม่พ่อแม่ก็มีพ่อแม่นี่คือรูปแบบของครอบครัวเราจะต้องเข้าใจพื้นฐานของครอบครัวว่าแท้จริงแล้วครอบครัวเริ่มแรกนั้นมาเริ่มต้นขึ้นมาจากอะไรท่านจะต้องพินิษพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนเพื่อที่เราทั้งหลายจะสามารถที่จะเข้าใจ ความแท้จริงของชีวิตในประเด็นที่ตรงกันซึ่งเรียกว่ากฎธรรมชาติแม้ว่าเราจะเรียกชื่อที่แตกต่างกันออกไปก็ตามแต่เราจะต้องเข้าใจรากฐานสำคัญว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมาบนพื้นฐานของครอบครัวนี้อย่างสมบูรณ์ท่านที่รักทั้งหลายครับปัจจุบันนี้มีมนุษยชาติที่มีชีวิตอยู่บนโลกประมาณ7,700ล้านคน ทุกคนนั้นร้วนมาจากพ่อแม่พ่อแม่ก็มาจากพ่อแม่เมื่อเราคูณสองย้อนกลับไปแล้วมีพ่อแม่มากมายมหาศาลเหนือคณนานับแม้ว่าเราไม่อาจที่จะนับจำนวนเหล่านั้นได้ก็ตามแต่สาระสำคัญก็คือมันมีพ่อแม่มากมายมหาศาลของคนเจ0ดันเจรอล้านคนนี้นี่คือประเด็นสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจและ สาระสำคัญก็คือเราเกิดขึ้นมาบนพื้นฐานของความรักชีวิตและสายเลือดซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่า love er action หรือทฤษฎีของปฏิบัติการความรักนั่นเองปฏิกิริยาของความรักนั้นมีพลังมากนี่จึงเป็นเหตุผลว่าเรามีความรักต่อเพศตรงข้ามต่อพี่น้องต่อพ่อแม่ต่อคนทั้งหลาย และต่อชาวโลกสิ่งเหล่านี้จะต้องถูกทำให้ชัดเจนมนุษยชาติทั้งมวลจะต้องเข้าใจพื้นฐานที่แท้จริงของความรักนี้และแล้วเราก็จะสามารถติดจะค้นพบปลายทางแห่งสันติสุขและสันติภาพร่วมกันท่านที่รักทั้งหลายครับเมื่อสักครู่ที่เรากล่าวถึงพื้นฐานที่เรียบง่ายนั้นแท้จริงแล้วพื้นฐานที่เรียบง่ายนั้นมีพื้นฐานมาจาก ลักษณะพิเศษที่เป็นคู่เราจะเห็นได้ว่าลักษณะพิเศษที่เป็นคู่นั้นที่ถูกเขียนโดย mc กำลัง2องดังนั้นมวลจึงประกอบไปด้วย mc ยกกำลังสองและมวลนั้นดำรงอยู่ได้บนพื้นฐานของพลังงานเราจะต้องเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้ตรงกันและแล้วเราจะสามารถที่จะเข้าใจ สมการนี้ในประเด็นที่ลึกไปมากกว่านี้ได้ท่านที่รักทั้งหลายครับเมื่อเราเกล่าวถึงครอบครัวนั้นแท้จริงแล้วครอบครัวนั้นเริ่มต้นขึ้นมาจากอะตอมนี้อะตอมมากมายมหาศาลหรือคณานับเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างครอบครัวต่างๆขึ้นมาในตัวของอะตอมเองก็เป็นระบบครอบครัวซึ่งมีศูนย์กลาง ที่พลังงานถ้าหากปราศจากพลังงานอะตอมนี้ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้ถ้าในมนุษย์เราพลังงานของชีตของเราก็คือความรักนั่นเองแม้ว่าพลังงานจะมาจากพื้นฐานของอะตอมนี้ก็ตามแต่ถ้าหากปราศจากความรักแม้แต่อะตอมนี้ก็ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้นี่จึงเป็น ประเด็นสำคัญที่ท่านจะต้องเข้าใจถึงสาระสำคัญเมื่อเราดูภาพต่างๆเหล่านี้จุดเริ่มต้นของภาพต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาบนพื้นฐานของสมการเหล่านี้และได้สร้างอะตอมนี้ขึ้นอะตอมนี้ก็ได้สร้างฐานสี่ตำแหน่งขึ้นนี่คือจุดเริ่มต้นการแบ่งแบ่งมาเป็นบวกเป็นลบและก็การรวมการรวมนี้คือผลลัพธ์ท้ายสุด ที่ทำให้เกิดกระบวนการในการสร้างสรรค์เมื่อเราดูฐานสี่ตำแหน่งของครอบครัควรนี้เราสามารถที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีจุดเริ่มต้นเป็นบรรพบรุษแล้วก็มีชายหนึ่งหญิงหนึ่งที่เป็นพ่อแม่และการปฏิสนธิทำให้เกิดลูกนี้ขึ้นมากระบวนการเหล่านี้ทำให้เกิดภาพเหล่านี้ขึ้นมา ฐานสี่ตำแหน่งนี้เป็นพื้นฐานของ Family Network นี้เราเพียงคนเดียวนั้นเกิดขึ้นมาจากคนมากมายมหาศาลที่เป็นพ่อแม่และเราก็มีคุณสมบัติของความเป็นพ่อแม่ด้วยดังนั้นการบรรยายนี้จึงมุ่งประเด็นไปสู่ความแท้จริงของชีวิตที่อธิบายถึงพ่อแม่ ในตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้เลยว่าทฤษฎีพ่อแม่นี้เป็นอย่างไรเพราะว่าเรานั้นปฏิเสธพ่อแม่เริ่มแรกซึ่งได้สร้างกระบวนการต่างๆขึ้นมาเพื่อจะสร้างพ่อแม่เรานั่นเองนี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายก็ตามแต่เราไม่เคยเข้าใจถึงสาระสำคัญเหล่านี้เลย แม้แต่ไสเดือนมันก็รู้ว่าชีวิตมันคืออะไรมันรู้อย่างชัดเจนว่าเป้าหมายชีวิตคืออะไรและทุกชีวิตนั้นต่างมุ่งไปสู่เป้าหมายของชีวิตแต่มนุษยชาติไม่เคยรู้ความแท้จริงเหล่านี้เลยดังนั้นนี่จึงเป็นข้อถกเถียงที่ทำให้เราขัดแย้งกัน แม้แต่ตัวเราเองเราก็ขัดแย้งภายในตัวเราเองเราไม่มั่นใจว่าชีวิตเราคืออะไรดังนั้นเราจึงดำเนชีวิตอย่างไร้สาระนี่คือต้นเหตุของปัญหาของมนุษยชาติทั้งมวลถ้าหากเราเข้าใจพื้นฐานของความแท้จริงเหล่านี้ซึ่งยืนยันว่าเราทุกคนนั้นมาจากกระบวนการแห่งพ่อแม่ซึ่งมีพ่อแม่มากมายมหาศาลเป็นเบื้องหลังข้อสรุป สำคัญในประเด็นเหล่านี้ก็คือแท้จริงแล้วมันมีพ่อแม่เริ่มแรกซึ่งไม่มีชื่อเรียกดำรงอยู่ก่อนกระบวนการต่างๆอย่างแน่นอนท่านที่รักทั้งหลายครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สมบูรณ์ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปแต่หลักการเหล่านี้คือสิ่งที่สมบูรณ์เมื่อมนุษยชาติเข้าใจความแท้จริงของชีวิตที่สมบูรณ์แล้วนั่นหมายความว่า เส้นทางแห่งสันติสุขและสันติภาพได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแม้ว่าวันนี้เราไม่เข้าใจก็ตามแต่เมื่อเราได้ยินแล้วเราก็จะเริ่มพินิษพิเคราะห์และเสวนากันมากยิ่งขึ้นซึ่งจะทำให้เราเข้าใกล้ความจริงทั้งมวลมากยิ่งขึ้นดังนั้นไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับสัมพันธภาพระหว่างกันของมนุษยชาติ ซึ่งเป็นต้นเหตุของปัญหาสิ่งเหล่านั้นจะจบสิ้นลงเมื่อมนุษยชาติมีความเข้าใจความแท้จริงในประเด็นที่ตรงกันแล้วท่านที่รักทั้งหลายครับมนุษย์กับไก่นั้นเกิดขึ้นมาจากพื้นฐานเดียวกันคือเกิดมาจากพ่อแม่นี่คือประเด็นสำคัญเราจะต้องเข้าใจประเด็นเหล่านี้ซึ่งสรุปว่าพ่อแม่นั้นมาก่อนลูกเสมอ นี่จึงเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเข้าใจพื้นฐานของคําถามที่ว่าไก่กับไข่นั้นอะไรเกิดขึ้นก่อนถ้าเราเข้าใจกระบวนการแห่งพ่อแม่เข้าใจทฤษฎีแห่งพ่อแม่นี้ทุกคนก็จะสามารถที่จะพินิษพิเคราะอย่างชัดเจนว่าชีวิตนี้คืออะไรถ้าหากเราไม่ได้เข้าใจหลักการนี้ คำถามในเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดขึ้นก่อนกันนั้นก็จะเป็นคำถามเช่นนี้ตลอดไปสิ่งนี้ไม่ใช่แค่ตอบปัญหาไม่ได้เท่านั้นแต่มันคือปัญหาที่ถาวรที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะไปสู่ความแท้จริงของชีวิตได้ดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตได้ถ้าหากทุกคนเข้าใจพื้นฐานของหลักการ ที่สลับซับซ้อนซึ่งมีพื้นฐานที่เรียบง่ายเราก็จะสามารถจิตใจเอาชนะปัญหาทุกปัญหาของชีวิตได้ปัญหาที่สำคัญของมนุษยชาติก็คือการอยู่ร่วมกันเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้เพียงลำพังแต่เราต้องอยู่ด้วยกันเป็นโครงสร้างดังนั้นเราจะต้องเข้าใจพื้นฐานของโครงสร้างที่ตรงกันและตรงไปตรงมา และจะต้องเป็นความแท้จริงด้วยซึ่งเมื่อความแท้จริงปรากฏแล้วทุกคนก็จะร่วมกันครอบครองความแท้จริงเหล่านั้นมันไม่มีความหลอกลวงใดๆที่จะมีอำนาจยิ่งใหญ่ไปกว่าความแท้จริงได้เมื่อทุกคนเข้าใจความแท้จริงเหล่านี้เหมือนๆกันแล้วทุกคนก็จะได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริงท่านที่รักทั้งหลายครับปัญหามากมายเกิดขึ้น บนพื้นฐานของความชั่วร้ายความชั่วร้ายนั้นเกิดขึ้นจากสายเลือดที่ชั่วร้ายการแทรกแซงทางสายเลือดทำให้ความชั่วร้ายขยายออกมาทางสายเลือดโลกที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายจึงถูกสร้างขึ้นท่านที่รักทั้งหลายครับเมื่อความแท้จริงปรากฏขึ้นแล้วมนุษยชาติจะเคลื่อนไปตามความแท้จริงและร่วมกันสร้างอุดมคติ โดยผ่านความรักชีวิตและสายเลือดที่เป็นอุดมคติคือการรักเดียวใจเดียวมนุษยชาติจะขยายความรักชีวิตและสายเลือดอุดมคติออกไปและโลกทั้งหมดจะกลายเป็นโลกอุดมคติ <All S 1> ในที่สุด all religions. If you find someone be your spouse, you should understand your basics, which have the same, and the difference between humans. Man, woman, all are born of father. there is a father inside completely and mother this is miraculous everyone comes from the two sides are opposite and balance great amount equal the same conclusion use the same principle if this equation is absolute evolutionary theory is false this is where the great ancestors of all people are in common if all and every religion can be understood this pedigree model humanity will be rescued from all suffering immediately. This is the solution to the problem of humanity, the easiest. Please remember this model. Then everyone will discover true happiness together forever. Because everyone is born of the highest miracle like this. We all have to be grateful. From now, all couples will have to live. This is the first standard. All peoples and all religions.